อุ้ย โกแม็กครับโกแม็กโกแม็ก ฝั่งซ้ายครับไม่ได้ใช้โกแม็กครับฝั่งขวาใช้โกแม็ก15 วันมาดูกันครับ ตามมาพี่ตามมา มาดูอ้อยครับฝั่งทางนี้ครับ <coughs> ฉีดโกรแม็ก ฉีดโกรแม็ก ฝั่งทางนี้ไม่ได้ใช้ ครับฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ฝั่งซ้ายมือไม่ได้ใช้ท่อเมนตรงกลางครับ เทียบครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้นะครับ มาดูฝั่งที่ใช้นะครับฝั่งที่ใช้ ตรงนี้ใช้ก็เขียวดีเหมือนกัน